สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับช่องน้ำตาลโมบายนะคะโอเคค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวเกมนะคะ ถ้าใครต้องการนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ โอเคค่ะ กดเข้าเกมเลย นี่นะคะคือเกมนี้ค่ะ นี่ก็คือเมืองของเรานะคะทุกคน คือแบบว่าอีกอันนึงค่ะแล้วก็กำลังสร้างให้เสร็จเนาะนี่คือหมู่บ้านของพวกเรา โอเคค่ะและนี่ก็คือชื่อ ของเราข้างบนนะเป็นเดี๋ยวให้ดูเนี่ยชื่อของเรา ไม่เอานะคะ กดกระบาด โอเคค่ะ เราได้ทำเกาะนะคะ กดกอมเกาะเลยโอเคก็อัปเดตนะคะ ระดับ 96 แล้ว โอเคค่ะ กดยืนยันสิทธิ์ค่ะ แล้วก็จะได้ สุ่ม2กล่องเลย เอ้ยทำไมได้3กล่องอ๋อลืม โอ้ยตายหนึ่งตัวแล้วนะคะทุกคนตายไปหนึ่งตัวแล้ว วิ่งวิ่งอู้วิ่งวิ่งวิ่ง ตายก็ตอนนี้แหละทุกคนอ่ะตายเราตายไปแล้วทุกคนเหลือลูกน้องเรา เล่น speed เล่น speed โอ้ย ไปยากก็ตอนนี้แหละทุกคน ตายก็คือตายฮะสู้กับตัวนี้เหรอแล้วเราจะไหวไหมเนี่ย180นะคะทุกคนโอ้ โอ้ โอ้ยตายตายแน่นอนตาย ตาย อย่าตายนะ ถ้านี่เต็มแล้วเราก็จะได้นะคะแต่ต้องดูโองเขา ตาย2ค่ะ รอบนี้เจอฉันจ้า มาตายแน่รอบเนี้ยตายแน่ตายแน่มึงตายแน่มึง ตาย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 แล้วค่ะทุกคนแล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะ ช่องน้ำตาลโมบายด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะ ดูกันยาวๆเลย เหลืออีก2นะคะทุกคนเราก็สามารถสร้างเมืองแล้วได้อีก ตอนนี้เราก็จะอัปเกรด ทุกคนโจมตีค่ะทุกคนเราจะไปโจมตีนะคะอ๋อไอเมืองนี้นี่เองที่โจมตีเราโจมตีไปค่ะทุกคน เริ่มเล่นต่อไปนะคะ ตายแล้วฉันตายแล้ว ไม่เป็นไรรอบนี้ไม่ได้รอบแข่งเป็นรอบ ด่านมนนะด่านโบนัสนะคะทุกคนได้กดดู ได้ การระบาดค่ะ ได้932 บาทนะคะ